แพทย์หญิงทัศนีตันติฤทธิศักดิ์นะคะนายแพทย์เชี่ยวชาญ สาขาประสาทวิทยา สถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์ค่ะ ปัจจุบันนะคะดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการด้านการแพทย์ สถาบันประสาทวิทยา หัวหน้ากลุ่มงานประสาทวิทยา สถาบันประสาทวิทยาค่ะ ความภาคภูมิใจนะคะก็เป็นบุคลากรของสถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์ มาตั้งแต่ปี สองพัน ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะ จนถึงปัจจุบันก็ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ ก็ได้ทำงานกับกรมการแพทย์มาตลอด ก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาร่วมกับนโยบายของท่านอธิบดี และก็ท่านผู้บริหารทุกท่านในการทำในด้านของทั้งบริการและวิชาการทางด้านการแพทย์ โดยเฉพาะโรคทางระบบประสาทให้กับประเทศไทยนะคะ นอกจากนี้เราก็ยังได้สนองพระราชดำริในการร่วมกับโครงการราชทัณฑ์ปันสุขนะคะ เป็นแพทย์จิตอาสาในการเข้าไปดูแลผู้ป่วยที่เป็นผู้ต้องขังนะคะ ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลทางด้านโรคระบบประสาท โดยได้รับการดูแลอย่างเท่าเทียมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยปกติหรือเป็นผู้ป่วยที่แม้จะเป็นผู้ต้องขังก็ตามค่ะ ผลงานที่ผ่านมานะคะ ก็เนื่องจากว่าสถาบันประสาทวิทยาเป็นองค์กรหนึ่งในกรมการแพทย์ ซึ่งเป็นองค์กรเกี่ยวกับเรื่องทางด้านวิชาการของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เราก็ได้มีการพัฒนาระบบบริการโรคหลอดเลือดสมอง ให้สามารถครอบคลุมได้ทั่วทั้งประเทศไทย โดยมีการพัฒนาบุคลากร เป็นต้นแบบในการบริการโรคหลอดเลือดสมอง พัฒนาโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ ให้สามารถให้บริการโรคหลอดเลือดสมอง โดยเฉพาะการให้ยาละลายลิ่มเลือดนะคะ ได้ทั่วประเทศ ซึ่งเป็นประเทศเดียวในประเทศอาเซียน ซึ่งหาสามารถให้บริการนี้ได้ทั่วทั้งประเทศทุกจังหวัดนะคะ นอกจากนี้เรายังมีการพัฒนามาตรฐานการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ให้ได้มาตรฐานเทียบเท่าเทียมกับระดับสากลหรือนานาชาติ โดยที่สถาบันประสาทวิทยาได้รับรางวัลโรคหลอดเลือดสมองคุณภาพ ดับเบิลยู เอช โอ Angel Awards ระดับ Diamond นะคะ หรือระดับเพชร ซึ่งเป็นรางวัลที่ได้รับจากองค์การโรคหลอดเลือดสมองโลก หรือ World Stroke Organization นอกจากนี้ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ เรายังได้มีการพัฒนาระบบบริการสู่แนววิถีใหม่คือ New Normal นะคะ โดยการจัดระบบการดูแลผู้ป่วยทางผ่านทางระบบ Telemedicine รวมทั้งการส่งยาทางไปรษณีย์เพื่อให้ผู้ป่วยทุกคนเนี่ยสามารถได้รับการรักษาได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่มีไม่มีอุปสรรคจากการที่จะต้องเดินทางมารับการรักษาในช่วงการระบาดของโควิด นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเรื่องของระบบการลดแออัดใน ในผู้ป่วยที่มารับการรักษาที่โรงพยาบาล โดยมีการสนับสนุนแนะนำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีการลงทะเบียนจองคิวออนไลน์จากบ้านมาโดยผ่านแอปพลิเคชัน พี เอ็น ไอ Plus นะคะทำให้ผู้ป่วยไม่จะต้อง ไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางมาแต่เช้า สามารถมารับบริการได้ตามเวลาที่นัดได้นะคะ
สวัสดีครับกับผมนายแพทย์พจน์อินทราภาภรณ์อายุรแพทย์โรคติดเชื้อ นายแพทย์ชำนาญการพิเศษ หัวหน้างานโรคติดเชื้อกลุ่มงานอายุรศาสตร์โรงพยาบาลราชวิถีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขครับความภาคภูมิใจที่ผ่านมาได้มีโอกาส ทำงานในการดูแลรักษาพยาบาลผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับโรงพยาบาลและให้กับ ใน กรมการแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุขครับแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะ ร่วมคิดพัฒนานวัตกรรม เช่นเต็นท์แรงดันลบแล้วก็พัฒนา สถานที่ห้องติดเชื้อแรงดันลบเพื่อที่จะแยกผู้ป่วย โรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้มีโอกาสที่จะ ร่วมอยู่ในคณะทำงานวิชาการ ทั้งของกรมควบคุมโรคและก็คณะทำงานด้านวินิจฉัยดูแลรักษา โควิด สิบเก้า และแนวทางการดูแลรักษาให้กับกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขครับแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะเป็น คณะผู้ร่วมวิจัย ร่วมกับ ผู้เชี่ยวชาญของการอนามัยโลกนะครับแล้วก็ในเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า ได้มีโอกาสเป็น รองประธานและประธานร่วม คณะกรรมการ Service Plan สาขาอายุรกรรม การดูแลผู้ป่วยติดเชื้อกระแสเลือดหรือ sepsis ของกระทรวงสาธารณสุขครับแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะ เป็นประธานจัดประชุม โควิด สิบเก้า ในระดับนานาชาติ แบบ Virtual Conference ร่วมกับ ประเทศต่างๆทั่วโลก และ โรงพยาบาลราชวิถีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขครับข้อคิดหลักการทำงานที่ใช้อยู่ประจำก็คือ ให้คิดดีพูดดีทำดีมีวิสัยทัศน์ พัฒนาตนเอง อดทนแล้วก็เสียสละ นอกจากความภาคภูมิใจในงานที่ได้ทำแล้ว ประการสำคัญคือได้มีโอกาส ได้เกิดมาเป็นคนไทยบนผืนแผ่นดินไทยได้มีโอกาสทำงานเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อสุขภาพดีของคนไทย ถึงเพื่อนร่วมวิชาชีพอยากให้ทุกท่านได้ทำงานด้วยความอดทนเสียสละ โดยมี ผู้ป่วยหรือคนไทยเป็น ศูนย์กลางนะครับ แล้วก็ ผมเองก็ ขอถือเสมือนว่าเป็นตัวแทนของทุกท่านที่เป็น ผู้ร่วมงานที่ได้ร่วมทำงานสนับสนุนการทำงานด้วยกันมาเพื่อให้ คนไทยมีสุขภาพดีครับ
ดิฉันนางอรดาปาวงศ์ตำแหน่งเจ้าพนักงานเวชสถิติชำนาญงาน จากโรงพยาบาลมะเร็งลำปาง รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับรางวัลข้าข้าราชการดีเด่นกลุ่มสาม ตำแหน่งประเภททั่วไประดับชำนาญงานประจำปีงบประมาณ สองห้าหกสาม จากกรมการแพทย์ในครั้งนี้ รางวัลนี้ถือเป็นเกียรติแก่ตัวของดิฉันและครอบครัว รางวัลนี้จะเป็นแรงผลักดันที่ช่วยให้ดิฉันมีกำลังใจในการปฏิบัติงานให้กับองค์กรตามความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ที่ดิฉันตั้งใจทำความดีช่วยเหลือผู้ป่วยและผู้ร่วมงาน ตลอดจนสังคมส่วนรวมต่อไป ผลงานที่ผ่านมานะคะ ดิฉันปฏิบัติงานที่หน่วยงานเวชระเบียนและสถิติโรงพยาบาลมะเร็งลำปางเป็นระยะเวลาประมาณ ยี่สิบห้า ปี งานเวชระเบียนเป็นงานด่านหน้าที่ต้องให้บริการกับผู้ป่วยเป็นจุดแรก ดิฉันพยายามที่จะพัฒนาหน่วยงานให้บริการที่สะดวกรวดเร็ว เพื่อให้ผู้รับบริการพึงพอใจ ปัญหาจากกระบวนการการทำงานมักจะมีมาเสมอเพื่อให้เกิดการยั่งยืนในการพัฒนางาน ดิฉันใช้กระบวนการในการจัดการองค์ความรู้มาใช้ในการแก้ปัญหา โดยได้จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หรือที่เราเรียกว่า เค เอ็ม ภายในและภายนอกหน่วยงานเป็นประจำทุกปี เริ่มจากเมื่อมีเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ โดยการชวนพี่ๆน้องๆ มาเล่าสู่กันฟังถึงประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเทคนิคในการทำงานระหว่างเจ้าหน้าที่ และต่อยอดด้วยการจัดทำ ซี คิว ไอ นะคะ เพื่อนำไปสู่พัฒนางาน ปรับกระบวนการทำงาน หรือที่เรียกว่า พี ดี ซี เอ การคิดค้นประดิษฐ์จัดทำนวัตกรรม อาทิเช่น การศึกษาผลการพัฒนาระบบเรียกเก็บรายได้ จากการใช้โปรแกรม เอช เอส ใหม่ของโรงพยาบาลของจากระบบซอฟต์คอน และเป็นการพัฒนาลดระยะเวลาการให้บริการตรวจสอบสิทธิการรักษาพยาบาลในกลุ่มผู้ป่วยนัด นอกจากนี้ยังได้มีการศึกษาวิจัยจากงานประจำที่เราเรียกว่า อาร์ ทู อาร์ เรื่องปัจจัยที่มีผลต่อค่าน้ำหนักสัมพัทธ์ เพื่อนำมาพัฒนาการสรุปการวินิจฉัยโรค และก็การศึกษาวิเคราะห์หาความคุ้มทุนของการรักษาของแต่ละโรค หรือที่เราเรียกว่า ที เอ และการจัดทำต้นทุนต่อหน่วย หรือ Unit Cost ของแต่ละโรค ซึ่งผลงานดังกล่าว ผู้บริหารโรงพยาบาลและเครือข่ายในกลุ่มมะเร็งนำไปใช้ในการตัดสินใจในการวางแผนการบริหารต่อไป ขอขอบพระคุณผู้บริหารกรมการแพทย์ทุกท่าน ที่ให้โอกาสได้นำเสนอผลงานของตนเองที่ได้ทำมา ขอบพระคุณเพื่อนร่วมงาน ครอบครัวที่คอยให้กำลังใจมาโดยตลอด และขอบคุณกายและใจของตัวดิฉันเองที่ทำให้สามารถทำงานผ่านปัญหาอุปสรรคด้วยดี มาตลอด ส่งต่อกำลังใจให้กับเพื่อนร่วมงานนะคะ อยากจะฝากบอกน้องๆทุกคนว่าให้ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ ปัญหาอุปสรรคของการทำงานเป็นเรื่องปกติ ที่อาจพบเจอสำหรับคนทำงาน และจงระลึกอยู่เสมอว่าในความวิกฤตย่อมมีโอกาสให้เราเสมอ ขอเพียงเราเปิดใจ มีความตั้งใจไม่ท้อถอย สักวันจะพบกับความสำเร็จและบรรลุเป้าหมาย และขอให้ทุกคนทำงานด้วยความสุขนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุประชัยกนกฉันท์ครับ ทำงานที่สถาบันประสาทวิทยา แผนก โอ พี ดี จักษุ ตำแหน่งผู้ช่วยเหลือคนไข้สสอง หน้าที่ที่ผมทำอยู่ปัจจุบันคือ เป็น technician ของตึกจักษุ ผมจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา และผมได้ไปเรียนหลักสูตรการเป็น technician ของตึกจักษุที่โรงพยาบาลศิริราชหนึ่งปี ความภาคภูมิใจคือ ผมทำงานจากระดับมาตรฐานที่อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วขยับขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงเป็น technician ฝากกำลังใจให้เพื่อนทุกๆคนนำความรู้ความสามารถมาใช้ในการทำงานอย่างเต็มที่ แม้เจออุปสรรคต่างๆมากมาย อย่าท้อถอยสู้ๆนะครับ
สวัสดีครับผมนายวสันต์จันทร์สะอาดนะครับตำแหน่งนักวิชาการสถิติโรงพยาบาลมะเร็งสุราษฎร์ธานีนะครับสำหรับความภาคภูมิใจที่ได้รับรางวัลนี้นะครับผมมีความรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมากและเป็นเกียรติอันสูงสุดในชีวิตการทำงานของผมนะครับและเป็นหนึ่งแรงใจและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ผมจะพยายามปฏิบัติหน้าที่และผลงานให้เกิดประโยชน์แก่องค์กรนี้อย่างดีที่สุดและสุดความสามารถครับส่วนผลงานที่ผมมีความภาคภูมิใจที่สุดนะครับก็คือผลงานการพัฒนาโปรแกรมสนับสนุนการจัดทำฐานข้อมูลโรคมะเร็งนะครับซึ่งเป็นผลงานที่ผมมีความตั้งใจเป็นอย่างมากเป็นโปรแกรมที่ช่วยติดตามข้อมูลผู้ป่วยโรคมะเร็งที่เข้ามารับบริการณโรงพยาบาลช่วยควบคุมคุณภาพคุณภาพข้อมูลช่วยทำให้สามารถเก็บข้อมูลได้รวดเร็วและเป็นปัจจุบันและผลงานนี้ยังได้รับรางวัลของเขตบริการสุขภาพที่สิบเอ็ดและ Service Plan สาขาโรคมะเร็งนะครับและอีกผลงานหนึ่งก็คือการช่วยเป็นพี่เลี้ยงสำหรับเขตบริการสุขภาพที่สิบเอ็ดที่มีเป้าประสงค์ในการ พัฒนาการจัดทำข้อมูลผู้ป่วยโรคมะเร็ง เพื่อให้เกิดคุณภาพข้อมูลที่สมบูรณ์ ความถูกต้องแม่นยำ และสามารถนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ได้ต่อไปครับ ขอฝากถึงน้องๆรุ่นหลังที่จะก้าวเข้ามาปฏิบัติงานต่อไปนะครับ ในการปฏิบัติงานทุกอย่างเราทุกคนสามารถพัฒนาตนเองได้นะครับ ขอให้เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเรียนรู้ และเตรียมพร้อมในการปรับตัวเพื่อให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลง ทั้งในด้านเทคโนโลยีและวิธีการปฏิบัติงาน ไม่ท้อถอยต่ออุปสรรคต่างๆ แล้วงานที่เราตั้งใจไว้ตั้งเป้าหมายไว้ก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ